วันนี้นะฮะผมมาเป็นพนักงานเซเว่น1วันแล้วผมก็ไม่รู้ด้วยครับว่าคุณยายคนนี้เนี่ยเมื่อไหร่จะเข้าห้องน้ำเสร็จนะเพราะคุณยายคนนี้เข้าห้องน้ำนานมากแถมยังเดินช้าอีกต่างหากแล้วผมก็จะแกล้งดูคุณยายเข้าห้องน้ำหน่อยมันก็ดูไม่ได้นะฮะเพราะประตูมันไม่เปิดถ้าคุณชอบแล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะฮะกด subscribe มันฟรีนะครับผมแล้วก็ยังมีอีกประมาณ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ที่ยังไม่ได้กด subscribe ผมนะแล้วมีประมาณเพียง 15% เท่านั้นที่ดูช่องผมแล้วกด subscribe เพราะฉะนั้นถ้าคุณชอบกด subscribe ด้วยนะครับเพราะ subscribe มันฟรีเลยครับผมขอให้สนุกนะครับ ในที่สุดนายก็เดินมาถึงสินะใช่ ไม่ทราบว่าตรงนี้มีใครอยู่ มันคือคนใช่ไหม เราต้องเข้าไปช่วยเขานะ ใช่เลย
มีอะไรให้เราช่วยไหมครับลุงเอ้ย ทำไมลุงหน้าตาเป็นอย่างนี้ล่ะเนี่ย ลุง ฉันรู้ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นที่นะไอ้หนุ่ม เพราะฉะนั้น นายอย่าทำงานที่นี่เลย ฉันจะบอกกับพวกนายทั้งหมดนะ แต่ว่า ฉันไม่สามารถที่จะพูดสิ่งนั้นได้ ทำไมล่ะ เป็นวันแห่งการชำระบาปเหรอ อ้าว
มันเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ หน้าลุงนี่ก็คุ้นๆเหมือนกันนะ ลุงอยากจะกินน้ำไหม ฉันจะได้กดให้
ไม่เอา ฉันมารอคนส่งของ พนักงานของการส่งของน่ะตอนนี้ฉันรอเปลี่ยนตู้นี้อยู่ก็ขอให้นายโชคดีสำหรับนายงานวันใหม่นะ
ไม่เป็นไร สวัสดีครับ
คุณเป็นเจ้าของเหรอทำไมหน้าตาคุณเป็นอย่างนี้ล่ะครับเนี่ย อ้าวสวัสดี
ทำไมของหมดอายุมันเยอะขนาดนี้ถ้าจะเป็นร้านสะดวกซื้อที่เป็นอย่างนี้นะ ฉันว่านายอย่าทำเลยดีกว่า นี่ไงนายทิ้งขยะไปแล้วเย้ นี่คือใบสำหรับการเช็คว่านายมาทำงานน่ะ เหรอ งั้นฉันเช็คเลยนะชึบ เอาละในที่สุดฉันก็มาทำงานแล้วสินะคุณอ้าว
ฉันก็ต้องกลับไปกินข้าวกับว่าลูกฉันสิทำไมฉันน่ะต้องมาอยู่ที่นี่ด้วยล่ะในเมื่อนายเป็นคนเปลี่ยนเวรกับฉันน่ะ
แต่เดี๋ยวก่อนสิผมไม่อยากอยู่คนเดียวนะถึงผมจะเป็นคนมาทำงานคนแรกก็ตามแต่ว่าไปภาพนี้มันก็สวยเหมือนกันนะฮะ ไม่ใช่ เดี๋ยวคุณแว่นอยู่กับผมก่อนสิ ผมจะเรียกคุณว่าอัตโตะแล้วกันนะ
ฉันหล่อไหมล่ะขนาดเดินฉันยังหล่อเลยอ่ะเห็น
บิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิด
ดูดิ ฉันเท่ไหมดูการเดินของฉันซะก่อน
อุ๊ยนี่มันรถเหรอเนี่ยอย่าบอกนะว่าเป็นรถคุณน่ะ
ใช่
เป็นรถฉันน่ะอ้าว
เฮ้ย เอาละเอาเฮ้ยเดี๋ยวสิผมไม่อยากจะอยู่คนเดียวนะ แล้วก่อนนะฝากดูร้านด้วยแล้วพรุ่งนี้ฉันจะมา
เฮ้ยแล้วนี่รถใครกันล่ะเนี่ย
คุณลูกค้า
คุณลูกค้าต้องการอะไรบอกผมได้นะครับเดี๋ยวผมหยิบให้คุณลูกค้าหยิบข้าวมาข้าวแกงกะหรี่ข้าวแกงกะหรี่ไก่ไม่น้อยเหมือนกันนะเนี่ยแล้วสิ่งที่ลูกค้าจะหยิบชิ้นต่อไปน่าจะเป็นเบียร์แน่ๆเลย <laughs> นั่นไงมันหยิบเบียร์มาจริงๆด้วยพวกคนน่ะก็น่าจะชอบกินเบียร์กันนะในความคิดของผมคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่น่าจะชอบกินเบียร์กันนะฮะเดี๋ยวผมหยิบให้ไหมครับ
ไม่ต้องยุ่งไม่ต้องยุ่งไม่ต้องยุ่งหน้าฉันหล่อไหม
หน้าอย่างกับคนแก่ไปรออะไรกันแล้ว มาเลยครับวางเลยครับสินค้าวางได้ตรงนี้เลย
ありがとうございます。またお越しくださいませ。
ขอบคุณที่ใช้บริการอ้าวแค่นี้เองเหรอ คุณจ่ายแค่ QR code เราก็ชนะแล้วหรืองั้นเหรอเนี่ย คุณลูกค้าไปแล้ว เราจะส่งให้ถึงรถเลยนะครับ กลับบ้านปลอดภัยนะครับเปิดรถให้ไหมครับ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องจะมาขอทิปใช่ไหมฉันรู้นะฉันไม่ให้หรอก
ไม่รู้ทันนี่ปล่อยยางลงมาซะเลยดีไหมเนี่ยดูสิมีอะไรมามั่ง น่าจะไม่มีเอ้ยลูกค้ามาตอนไหนเนี่ย <laughs> ขอโทษนะฉันไม่เห็นน่ะคุณลูกค้า
ไม่เป็นไรแต่มารับของเร็วๆหน่อยนะ
อ่ะรับของ
อันนี้คือของนะมีคนฝากมา อ่ะรับไปด้วยรับสิ
อ่ะรับแล้วครับแล้วคุณจะไปไหนเอ่ย
ก็ต้องไปส่งที่อื่นต่อนะสิถามแปลก
แล้วไม่สนใจพวกมาม่าหรือพวกเบียร์หรอครับ
ๆไม่ละฉันทำงานกะดึกอ่ะฉันไม่มีอารมณ์จะกินมันหรอกนะอีกอย่างถ้าฉันกินไปถ้าฉันเมาแล้วก็ทุกอย่างจะเสียเปล่าน่ะ
อ้าวคุณลุง เลื่อนเอ้ย ตกใจหมดเลย
15 minutes later.
ครับคุณแว่น มาแล้วครับต้องเข้าไปคุยกับมันหน่อยละ มากนานน่ะเมื่อวานนายหนีฉันน่ะ
โทษทีหน้าที่มันหล่อเกินไปนะเลยต้องหนีน้อง
ทุย ไม่ใช่ เอ้ยสวัสดี
ฉันได้ยินมานะว่า ประตูมันพังใช่ไหมมันเปิดเองใช่ไหม
ใช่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 
งั้นนายต้องไปดูแล้วล่ะว่ามันมีอะไรหรือเปล่า
ได้เลย เอาละไปดูที่ทีวีใช่ไหม
ผีมันไม่มีจริง
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับผีล่ะทำไมนายถึงอ้าว หันซ้ายหันขวาหันซ้ายหันขวาฮ่าขอเคสไปดิ ให้ไปดูที่ทีวีเหรอเฮ้ยลืมตอกบัตรเลยแฮะ จืดจืดตอกบัตรเรียบร้อย อยู่กับฉันหน่อยเถอะ อย่ามาตอแยนะเฮ้ยใครมา คุณยายเหรออ้าว คุณ การเดินที่รวดเร็วอย่างสายฟ้านั้นจะทำให้ร้านเราที่พังหรือไม่เนี่ย ดูสิ เดิน จึ๊บเอ้ย เดี๋ยวผมพอจะรู้แล้วว่าใครเป็นผีคุณยายแน่ๆว่าแต่ คุณยายจะไปไหนครับเนี่ย
จะไปไหนครับ คุณยาย คุณยายครับคุณยายจะไปไหน
ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน ได้โปรด ได้โปรดคุณยายซื้อของร้านผมหน่อยเถอะ คุณยายไม่ซื้อของร้านผมเลยแฮะ หรือคุณยายอาจจะต้องการโซจูก็มีความเป็นไปได้นะ ที่มันสปาเกตตี้คาโบนาร่า คุณยายทำอะไรอ่ะคุณยายจะมาเข้าห้องน้ำนี่เอง ใช่ไหม <laughs> ว่าฝันไปเถอะ <laughs> เอา ไม่ฉันจะเข้าไม่ฉันจะเข้าก่อนฉันไม่มีทางให้ยายมันเข้าหรอก หลีกยายหน่อยหลานเอ้ย ได้ครับ คุณยายจะเข้าห้องน้ำเหรอ ก็ได้ฮะ เข้าไปเลย ชิ เรากะว่าจะเข้าก่อนแท้ แต่คุณยายนี่มันตัดหน้าไปซะได้ เฮ้ยเจ็บใจนัก ว่าแต่ จะว่าไปก็เปิดประตูห้องแกล้งคุณยายเลยละกัน เอาเปิดไม่ได้เหรอเนี่ย โถ่เอ้ย อุตส่าห์จะดูแต่ดันเปิดประตูไม่ได้มันน่าสมเพชจริงๆแล้วก็บุหรี่ คืออะไรเบียร์กระป๋อง เบียร์กระป๋องใช่ไหมฮะ ถ้าเป็นเบียร์แล้วก็1 2 3 4 5เลยนี่เอาไปเยอะๆ เอาไปเยอะๆเอาไปเยอะๆ ถ้าคุณอยากต้องการโซจูแล้วก็ผมก็จะหาให้คุณลูกค้าได้หนึ่งที่นะฮะ เอาละต่อไปก็เป็นพวกบุหรี่นะ เอามาให้ฉันหน่อย บุหรี่บุหรี่ บุหรี่ครับได้เลยครับ บุหรี่ใช่ไหมอันไหนวะอันนี้แน่ๆไม่รู้ฮะมันเหมือนกันหมด <laughs> แต่มันต้องดูดแหละ นะไอคนพวกนี้มันน่าจะดูดหมดแล้วฮะเอาไปครับผมเหรียญหรือแบงค์ไม่ต้องฮะเรามีธุรการใหม่ฮะใช้ QR code ก็น่าจะพอใจแล้วนะ ว่าแต่คุณยายเข้าห้องน้ำหรือตายฮะเนี่ยเอ้าออกมาแล้ว คุณยายให้ผมช่วยไหม คุณยาย โอ้โหทำไมหน้าคุณยายเป็นอย่างนี้เนี่ย <laughs> เฮ้ยน่ากลัว น่ากลัวสุดอ้าว เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมคุณยายถึงหยุดนิ่งทำไมลูกตาคุณยายเป็นเหลือกขนาดนั้นแถมฟันยัง <laughs> นี่เม็ดข้าวโพดใช่ไหมครับเนี่ย คุณยายต้องการอะไร This was my daughter house. What did you do? How dare you? ถามว่าฉันทำอะไรอยู่ฉันก็ต้องเป็นพนักงานที่นี่สิคุณยาย คุณยายเดี๋ยวก่อน เดินไม่ค่อยไหวแล้วยังชราภาพอีกงั้นเราจะส่งคุณยายถึงหน้าประตูแล้วกันนะ คุณยายครับอยู่ให้ถึงหน้าประตูเลยนะ เดี๋ยว ประตูอยู่ทางนี้คุณยายประตูอยู่ทางนี้ฮะ โอเคโอ้โหคุณยายมันเดินชนประตูเอ้าเฮ้ยเราออกไปได้ยังไงเนี่ย ขอโชคดีมีชัยนะฮะคุณยาย ลาก่อน และลาก่อนครับ If you like this video, don't forget to give it a like, subscribe to DudeBalance. We are more to 40,000 subscribe.